แล้วสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องป้องตายเบิดสุขสุกคนพี่น้องเอ๋ยมือน,นีมาเผกันกับน้องล่า,าลิมบาร่าสไตล์สาวลาวเองทุกคนนี่น้องล่ากาหยางไปเฮือนอ้าอีกเนาะมือนีกับสีพาทุกคนมาเฮ็ดผันปลาทุกคนเอ๋ยแต่ว่าน้องล่าพึ่งไปตลาดตมกี้นะ่ะแล้วก็พึ่งมาเฮือนแล้วก็ผวกซุ่มเพลินกาได้พากันวกนววขบุญอีกอย่างแหละว่าี่สื่อขบุญบีบก็เลยบ่มีนะทุกคนตอนนี้น้องล่าก็เลยกำลัง อย่างไปเพื่อนเอื้อยพนธเนาะสู่เพลินกะกำลังค้างเมาอ,อย่างวันนี้แหละน้องลางก็เลยเอาผักมานำทุกคนสิมาเห็ดพันปลาที่เพื่อนอายพนธเนาะมือสุดท้ายสงการมณีมาซ่านก็เลยวา่าสิพากันเห็ดพันปลากินมณีทุกคนกับขอบครัอะไรเล็กน,น้อยเนาะก่อนสิกับปากเซว่าสั้นเอ่ยแต่ว่าน้องละอะไรกับน้องเนาะมีแต่แฟนน้องละสิกับปากเซก็เลยเลี้ยงจัดส่งเพลินมาซ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮากลัมาหอเทือนกับคนแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิพ้าทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศข้างใน,ในกันเลยในขณะที่เฮากำลังปีงปา่าทุกคนนี่แนวปีงของเฮาสุดยอดโบอิงปลาดุกหรือกับปลานินนะเพราะว่ามื้อนี้ม,มีปลาทุกคนเอ่ยเลยซื้อปลาดุกมาได้ปลาดินแข่สองตัว กำลังทำการปีงปลาเดียวก็สิทำการลวกขอบุณนหอยนะตายเลย ปิดเอ,อาไว้เพื่อความสุขไว้อ่าน,นี่คือกอารดรกข้ปุ้นพี่นอกเลยสภาพติ่ปลาเล็กน้อยดรกข้ปุ้นอเมนสนาปลาไม่แหง้งเออโคมให้ทำเอาหาตอง เาจากามึกมอเรย์ห่าเกลเจยงกุดกๆๆกุกอ่นะหลวข้าวปนพี่น้องบ่มีข้าวปนบีบเนาะต้องใส่ข้าวปนมัดเนาะเอาก็เลยต้มน้ำแล้วก็หลวกลางเดี่ยวการล้างข้าวปนบะดนี้พี่น้องปรองายแล้วล้างชิงอาไม้ปันบ้าเจ็บบ้า

หาเลยสาวพันเปิ่งไอ้เรย่้าวทนที oh refused, ่จิต่อสีหาสาวได้หนอได้ใจอามหาไออ่หาไอ้อ่ะหาผักสาวพันใจก็เอาหาเลยสาวพันเถอะสิแต้บอามอก็ได้บามผักสูยแต่ก็ได้กกำไรล้วน รสดันดันหยุดเบียดติดในิุ่โอ้โหปีงปลาของเฮาเหมือนมันสีไม้ปลาโจ๊บเปลี้ยงกว่ามีทั้งปลาดุกเลยกับปลาหนิลทุกคนเพราะมันบ่มีเนาะวันนี้เฮากะเลยต้องกินปลาดุกน้ำทุกคนจ๋าเพราะมันบ่มีปลาขาดตลาด มาเด้อมาเด้อกินพันปลาเด้อพี่น้องกองปลายกินกับแถวแง่งนี่หน้าตามันคือลิงหน่อยกินโซนไงเบิ้งกินโซ่ไงกินข้าวสมัครคีพี่น้องกับครอบครัวของคอยวัชานแต่ตาอาดเกออัดไหมตัดออกมอ้ยตอนนี้ ปลาไข่พักโขลกินก่อนเจ้าของนี่นางทายก่อนยืนถ่ายคลิปก่อนพี่น้องเมนว่าไงมาเดินมาเดินกินพันปลาเด้ออุ้ยไม่สนใจกองพันปลานินพันปลาดุหยอบปลาขนาดนี้มันหยุไปแล้วเนี่ยเอ๊ปลานินโดนเห๊ะ อิ а, ้ยมีการยู่กันในในเวทีนี่ตัวนี้นะงานนนี้นี่นี่นี่กันวันลิวจ้าเดียวแลเดี๋ยวดังกันแล้วจ้าเป็นเดียแล้ว เด้อมาเด้อกินปลาพันปลาเขมเลี้ยงด่างใ่เลี้ยงด่านอนมาเด้อพี่น้องฟังไฟมาเด้อกินพันปลาเด้อก็เปนไงอยากไ้เลดูนี่ีนี่อยากเน

ชวนฝากเคยตากี่นี so ่เคยป่วยเล้วทำตามาษาทาบาเาพบดบวอ่าลจะลวดเรบิรรจับเธอแปเราบเบิร์อันนเาบไลี่ยวดูกับันส์กองอาคมลาสุขนะยูดีนะบ ไฟเติบเรีนหรืดีๆคนนินยันเวอร์เนาะหนอตอนนี้กั็กินเริ่มบันจะกเ่าปฟุกกมะวิทย์เนี่ยตอไปวิทย์กันก็ยิ่กกุกลำกงันมาเรื่อยอวิทย์เองพ่อน่าชื่อเงากระสุกกราบเลย อ้ามล็อกอะไรเครื่องมังดาบล็อกโนมันวะจุเอ็บล็อกตอนนี้สถานภาพก็คือแบบเมิดแล้วทุกคนคนในนี่ก็เมื่อเอาลูกเอาเต่านอนตอนนี้ก็เมิดแล้วพักยาทางนั้นเนี่ยโอ้ยระเอยดเลยอยคอยต้องเพลงยำจีหัวใจกันวะนะคลิปอ่างนี กินแล้วก็กลับมาเหือนมาสานพี่น้องเอ,อ๋ยเดียวน้องล่ากับจีคโคตัวไปอาบน้ำก่อนนะยังมาสันอาบน้ำเถือนพี่นอ้องอ่าโอเคเนาะมื้อน,นี้น้องล่ากับจีคโคจบคลิปไปจะหนีเดอ้อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับจะไข้น้องล่าเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องล่าเนาะมื้อน,นี้กะโคตัวไปก่อนเดอ้อบ๊ายบายไปหาอาบน้ำก่อนทุกคน